ครับไม่เป็นไรครับเข้าตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ขอต้อนรับคณะลุงพลคณะป้าแตนที่มาช่วยเราทุกคน ช่วยชาวบ้านช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูหนาว ก็ ถือว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจเข้ามาช่วยเรา แม้แต่เราอยู่บนดอยเขาเห็นแก่เราด้วย แต่วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่เขาสนับสนุนเขาอุดหนุนเขามาช่วยเรา ไม่ว่าจะเป็นไอ้หมวกคลุมหรือว่าผ้าห่มอะไรต่างๆที่เขามาแจกวันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจ ที่มากที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับหรือ ครับผม ครับผม
ฮะป้าพูดเหรอ ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จริงๆเราไม่รู้ว่าคือมาแต่ละคนป้าเห็นว่าแต่ละคนก็เอาลูกมาด้วยไงตัวเล็กๆเล็กๆเยอะมากเลย ถ้าเราแบบคิดว่าเยอะขนาดนี้เราเตรียมขนมมาเยอะๆเนาะ
เนาะ
แต่ว่าก็คงเป็นโอกาสต่อไปขอบคุณมากๆนะคะมี มาแจกของแบบนี้บ่อยไหมคะ บ่อยไหม คือไกลมากเลย
นานๆจะมีครั้งหนึ่ง
คือเที่ยวทุกวันเลยเหรอคะถนน
นานๆจะมาครั้งหนึ่ง
นานๆมาครั้งหนึ่งเราคุยกลุ่มนานๆนั้น แต่ว่าดีใจมากแต่ว่า ทางก็เราก็ออกกำลังกายกันเยอะมากเลยเรา ไกลมากเลยก็ คือเห็นทำไมถึงแจกของขวัญวันเด็กเมื่อกี้ที่ลานปู่ปริจิตรเราจัดงานวันเด็กก็คือของขวัญเยอะมาก พอมาเห็นที่นี่เด็กๆก็เยอะแล้วพอแบบว่าเหมือนที่คุณครูบอกว่าเดือนนึงลงไป2 ครั้งคุณครูน่ะนั้นเด็กๆก็คงจะไม่แตกต่างกัน คุณครูก็เลยรู้สึกว่า โอ้เยอะมากเสียดายไม่ได้ขนมค่อยเสียดายจริงๆว่าเราไม่ได้เอาขนมหรือของขวัญเด็กๆนึกถึงวันของขวัญวันเด็กที่นาไงเด็กๆก็คงจะอยากได้กันมากเลยชอบน่ารักก็เลยแจก วันเด็กให้เมื่อกี้นี้แล้วก็เป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่แล้วกันเนาะสำหรับผ้าห่ม ก็ขอบคุณมากๆเลย ขนมก็ ตังก็ให้ของขวัญวันเด็กไปให้เด็กๆไปค่ะ ฮะ ยังไม่ได้สบตาสร้างวาเทบาน ขอบคุณมากค่ะแม่แม่ยาย
ครับเดี๋ยวนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวขอบคุณคณะ นะครับแล้วก็ ผมอยากให้พูดเป็นสองภาษาได้ไหม มันเป็นระบบสเตอริโอภาษากลางภาษาหนึ่งภาษา
ได้
กะเหรี่ยงภาษาหนึ่งได้ไหม โอเคเราอยากได้ภาษาถิ่นที่เราเข้ามานะครับเราดีใจที่เราเข้ามาในนี้ครับการเดินทางถึงจะยากเข็ญแค่ไหนนะครับเราไม่กลัวหรอกถ้าเขาเราพาเรามาได้ นะ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเห็นตัวเก่งกันหมดครับจับรถเนี่ยโอ้โหนะครับแล้ว เดือนนี้เนี่ยไปตลาดกันกี่ครั้งจะถามก่อน ไปบ่อย 2-3 ครั้งเนาะมีร้านค้าใช่ไหมครับในนี้ พอเสร็จธุระเราจะไปแวะร้านค้านะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ผู้นำเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยนะครับเดี๋ยวบอกชื่อด้วยนะครับพวกเราจะได้รู้จักเวลามาคราวหน้าเราจะได้รู้จักกันครับ
กินหน่อย เอา ขอกินหน่อยชิ้นหนึ่งป้อนหน่อย
เหมือนมันจะคลื่นไส้
ครับขอบคุณมากครับนี่เป็นผู้ช่วย
ป้อนหน่อย
กินมะม่วงไปแล้ว
ตำบลแม่หละครับ
แก้ได้แก้ได้
น้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาแจกให้เขาที่บ้านนี่ ก็ ขอบคุณทุกคน เนาะจีบหรือว่าเมื่อพัตตี้เนาะข้างหน้าดูให้เจ๊ตาเนาะ ว่าจีบหรือว่าโกกาแล้วเนาะก็คือสักคือเนาะเจ๊เจ๊ยาหรือว่าเด้อตาเหลือเขาเจ็บพวกเนาะชั่วโมงบ้าเนาะโกกาแล้วเนาะเด้อโทคีปลอแล้วเนาะ จีบหรือว่าคือว่าเมื่อพัตตี้โพโดจาลีโกกาแล้ว ว่าสักคือว่าโดเตอแล้วเนาะเลยให้เจ๊ตาใหญ่เนาะ
ป้าผักขนยอดใหญ่อย่าง
ขอบคุณ ทุกคนมากๆครับที่มาแจกให้เขา
อ่ะเราแปลด้วยค่ะแปลด้วย
พูดเป็นภาษาเพิ่น
ขอบคุณครับ
ให้พูดเป็นภาษากะเหรี่ยง
เอาพี่น็อตแปลใช่ไหม
แปล
ให้พูดเป็นภาษา
เขาพูดก่อนแล้วแปลเมื่อกี้ได้ไหมเขาบอกเขายังไม่เข้าใจอ่ะอีกทีนึงแปลให้หน่อยเมื่อ
บอก
แปลเป็นภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทย
กี้พูดว่าไงบ้าง
ภาษากะเหรี่ยงครับ
แล้ว
แปลเป็นภาษาไทย
เขาบอกว่า
ภาษากะเหรี่ยงเป็นภาษากลาง
ตับเลือตับเลือภาษากะเหรี่ยงว่าตับเลือขอบคุณมากมาก
โอเค ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรนะเมื่อกี้
ตับเลือขอบคุณมากมาก
ตับเลอตับเลอ
ครับตับเลือตับเลือ
งั้นพี่แอนก็อยู่ที่นี่ต่อไปนะ
ขอบคุณมากมาก
นะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ช่วยเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกชื่อเลย ชื่ออะไร
หนูต่อ
หนูป๋อนามสกุลอะไรครับ
เวียงพันหลวง
เวียงพันหลวงนะครับจดชื่อไว้นะครับท่านหนูป๋อนะครับอนาคต
ต่อ
หนูอะไรนะ
ฮอเอกนอนฮอเอกนอนหนูสระ
หนู
หนู
นุนุ
หนูต่อ
นู
ปอ
นูปอ
ต่อ ต่อต่ออ่างไม่เอก
ต่อออ่างไม่เอก
ต่อต่อ
ต่อเต่าเอานุต่อ
นุตอ
นุต่อโอเคเข้าใจกัน นะครับตามนั้นคือมันไม่แปลกหรอกครับที่เราจะฟังกันไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าขอให้เรามีวัฒนธรรมเดียวกันก็พอคำพูดมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแปลได้เดี๋ยวเราเข้าใจกันจนได้แหละวันนี้ไม่เข้าใจพรุ่งนี้ก็เข้าใจเดี๋ยวผมจะไปแปลพรุ่งนี้อีก
เอา
นะครับเดี๋ยวขอเชิญทางตัวแทนนะครับทางอบต.แม่ละนะครับได้กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณคณะของลุงพลป้าแตนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องบนดอยนะครับ ผมในนามตัวแทนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มีจิตศรัทธาที่มามอบ ผ้าห่มให้กับพี่น้องบนดอย ได้คลาย ความหนาวเย็นนะครับ ก็นานๆทีจะมีคณะผู้มีจิตศรัทธาขึ้นมาเยี่ยมอย่างนี้สักครับ ผมในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีสิ่งอื่นใดจะมอบก็ขอให้พี่น้อง ชาวตำบลแม่หละทั้งหมู่ 7 หมู่ 8 ช่วยปรบมือให้กับคณะทุกๆท่านด้วยครับผม ขอขอบคุณท่านมากครับผม
ขอบคุณครับ ท่านพูดเหมือนคนนครสวรรค์เนาะ ใช่ไหม คนพิษโลกโอ้พิษโลกอยู่นี่เยอะครับเมื่อคืนก็ไปเจอพิษโลกนะครับ
สวัสดีค่ะ
ประมาณนี้นะครับ พวกเราก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ
คนพิษโลกเหมือนกัน
นะครับ ผู้นำชุมชนและชาวบ้านนะครับ
ว่ามีแฮง
เห็นท่านมาเราก็ดีใจครับ เห็นรอยยิ้มก็ดีใจ
เห็นผักแล้วคิดถึงพี่แอน
ด้วยอากาศจะหนาวไม่หนาวเราไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้นอนที่นี่กับท่าน
20 บาทกำเบลออยู่
เพราะเรามากลางวันแดดร้อนแล้ว ตอนนี้ไม่หนาวนะครับ
ถ้าจะเอาไป
แต่นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ขอให้มีความรักต่อกัน ขอให้รักชุมชนนะครับ มีความรักความสามัคคีนะครับ รักองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ รักแผ่นดินไทยเกิดแผ่นดินเกิดของเรานะครับ ผมเองนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่กับลุงพลป้าแตนนะครับ ใครฝากดูด้วยนะ ผมชื่ออนุวัตินะครับ เข้าไปดูด้วยนะ ใครเคยเห็นบ้าง
ตัวเองอีกแล้วขายช่องตัวเองอีกแล้ว
เดี๋ยวแต่ช่องอื่นๆด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วย อย่าลืมช่องลุงพลป้าแตนนะครับ เราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ลำโพงน่ะขึ้นหน้านะทีเนี้ย ลำโพงขึ้นหน้า
เขาจะถ่าย รูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่ไหมคะ ถ่ายรูปหมู่กับชาวบ้านไหมคะ กับผู้นำ
ถ่ายรูปหมู่ค่ะถ่ายรูปหมู่
ค่ะ
บอกว่าจะถ่ายรูปหมู่
ใช่ นะคะ
ให้เชทโอเลยตามีญาเนาะ
เออ
เลยเนาะ
Come on, come on.
ว่าก็ตาเลสนาลอคีนี่ป่ะเนาะให้เชทเลโกกาเนาะ
แล้วก็ตั้งกล้องไกลๆ ให้เห็นหมู่ใหญ่ๆ
เชทดอกเวโกกาเนาะ
โอเคนะคะปุ๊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 มากด อันนี้ให้หน่อยดิ กดวาง กดวาง